เชิญเชิญครับท่านจิรายุครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเขตคลองสามวาที่รถไฟฟ้าสายสีส้มไปถึงเนี่ยนะ คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะตอบโต้ท่านรัฐมนตรีนะฮะแต่ท่าน กล่าวหาผมบอกว่าผมเอาข่าวจากสื่อสารมวลชนมา ผมก็นั่งหายใจลึกๆนะครับ เอกสารบางอย่างเนี่ยท่านรัฐมนตรีครับ มันต้องส่งไปที่ปปช มันต้องส่งไปอีกหลายหน่วยงานผมก็อุตส่าห์ไม่อยากจะพูดนะ แต่ท่านก็ท้าทายผมตลอดเวลาท่านประธานครับ ผมอยากจะถามท่านรัฐมนตรีต่อเนื่องว่าท่านชี้แจงคลุมเครือจริงๆท่านรองนายกวิษณุต้องตอบนะฮะ ผมพาดพิงท่านจนพาดจนไม่รู้กี่พาดเลยนะครับท่านก็ยังนั่งนิ่งอยู่ ท่านรองวิษณุครับ ผมไปดูจดหมายเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมหกสองเออหกสามเนี่ยนะฮะ รัฐมนตรีคมนาคมก็ถามไปที่เลขาธิการ คณะรัฐมนตรี หารือในเรื่องที่อนุมัติหลักการในรถไฟสายสีส้มส่วนที่สองเนี่ยนะครับว่าทำได้แบบไหนอย่างไร ท่านก็กุศลกรุณาแล้วนะครับเลขา คณะรัฐมนตรีท่านก็ได้ชี้แจงครับบอกว่าก็อนุมัติในหลักการเท่านั้น จะทำก็ต้องปฏิบัติตามรายละเอียดกฎหมายและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ต้องพึงปฏิบัติ ผมถามไว้ที่ท่านอยู่ดีๆคว่ำกันเนี่ยนะและที่มาที่ไปของคณะกรรมการเนี่ยมันชอบแล้วเหรอครับ มันถูกเหรอฮะ ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ ที่ท่านบอกว่า วันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีการร้องกันขึ้นมาไม่มีศาลปกครองขึ้นมาไม่มีการยื่นอุทธรณ์ มันจะเกิดความคว่ำไหมครับ และถ้าเกิดท่านทำตามคลองคลองธรรมท่านรัฐมนตรีก็ไม่ได้เพิ่งมานะฮะท่านมาตั้งแต่ปีหกสอง ผมก็ยังอดชื่นชมไม่ได้ที่ ที โอ ที ที่ท่านสาบานตนแล้วก็เข้ามาในห้องประชุม มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับ ผมก็เลยสงสัยครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย ท่านเพิ่งมาคิดได้กันหรืออย่างไรเมื่อกี้ท่านก็ชี้แจงแล้วครับแต่ผมอยากจะบอกท่านว่า หลายประเด็นเนี่ยท่านหายใจลึกๆครับ ชื่อเสียงของท่านดี แต่ไม่อยากให้คนรอบตัวของท่านหรือว่าลูกน้องของท่านไปติดคุกแทนท่านไง และท่านประธานที่เคารพครับ มันมีกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่จะเอาผิดกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขประมูลต่างๆมากมายหลากหลายครับ และที่สำคัญครับผมพูดไปเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดท่านเปิดประมูลใหม่และท่านใช้เกณฑ์ใหม่เนี่ยแสดงว่าความผิดสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายสิบหกวันปฏิบัติการเอาใจนายได้สำเร็จครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้ผมไม่รู้ว่าลูกน้องท่านวางยาท่านหรือเปล่านะครับท่านรัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรีครับเมื่อกี้ลูกน้องท่านวางยาท่านหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่เอาภาพมาขึ้นจอ ว่ามีรอยร้าวต่างๆมากมายอะไรอยู่ในนั้นเนี่ยครับผมดูแล้วเนี่ยท่านช่วยบอกหน่อยเถอะครับว่ามันเป็นบริษัทไหน จะได้บอกประจานกันในห้องประชุมรัฐสภาครับแต่ผมรู้แล้วว่าบริษัทไหนทำ ท่านต้องพูดนะฮะไม่ใช่ท่านบอกว่าเนี่ยเห็นไหมพอมันทำแล้วมันร้าวจึงต้อง สร้างเงื่อนไข การก่อสร้างเนี่ยนะครับท่านประธานครับไม่ใช่เอาภาพมาแค่นี้แล้วจะต้องล้มประมูลครับบ้านผมสร้างเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้าวสักสิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นเขาเรียกฝรั่งเขาเรียก error effect มีอยู่แล้วครับ แต่ท่านเอาตรงนี้มาเพื่อจะล้มประมูลผมไม่เห็นด้วยครับ และที่ท่านบอกว่าการสงวนสิทธิ์ตามข้อสิบสองที่คณะกรรมการคัดเลือกตามมาตราสามสิบหกเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าเขาก็เขียนชัดเจนครับในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาสงวนสิทธิ์ในกรณีที่มีปัญหา แล้วก็ต้องปฏิบัติโดยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงซึ่งท่านก็บอกว่าไม่มีก็ยังจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ผมจึงบอกท่านประธานครับว่า พระราชบัญญัติการเอาผิด ของพนักงานในองค์กรของรัฐ ที่จะไปทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ถึงตัวท่านรัฐมนตรีอย่างที่ผมอ่านคำคำพิพากษาครับผมเตือนไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับ มีสองอย่างครับ เกษียณหกสิบปีแล้วได้ขี่จักรยานไปรอบโลกครับ กับยังไม่ทันเกษียณก็ไปนั่งกินข้าวผัดกับน้ำส้มโอเลี้ยงก็มีเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับอย่าไปท้าทายกันครับ อะไรท่านคิดว่าแก้ไขปรับปรุงได้สังคมเขาก็จะติดตามครับโดยเฉพาะการแก้ไขที่มีเหตุผลของการล้มประมูลเนี่ยถ้ามันชอบด้วยกฎหมายไม่มีใครว่าครับแต่ตั้งแต่ผมเล่ามาจนถึงปลายทางมันก็สอให้เห็นถึงเจตนาครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ท่านยุทธ